โหปัญหาของผมหงอกนะคะ เกิดได้หลายปัญหามากเลยค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องแก่นะคะ ปัญหาความเครียดก็เกิดได้เช่นกันค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปค่ะ อิงขอแนะนำนี่เลยค่ะ Catherine อีซี่ แชมพูปิดผมขาว ในหนึ่งซองนะคะ เขาก็จะมีถุงมือ มีแชมพูปิดผมขาว มีทรีทเมนต์เข้มข้นนะคะ ซึ่งเขามีทั้งหมดสี่สีค่ะ มีสีดำธรรมชาติ สีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลเข้ม และสีน้ำตาลแดงหรือสีโค้งนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ นอกจากเขาจะปิดผมขาวได้อย่างสนิทแล้วเนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าสีผมจะด่างไม่เลยค่ะ เพราะเขาเนี่ยจะให้สีที่เป็นธรรมชาติ ด้วยคุณค่าจากสาหร่ายทะเลน้ำลึก สารสกัดจากแตงกวา วิตามินซี วิตามินอี และลาโนลิน ช่วยฟื้นฟูสุขภาพผม บำรุงให้แข็งแรง ลดการขาดหลุดร่วง ทำให้ผมนุ่มเป็นประกายเงางาม มีกลิ่นหอมและอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ใช้ง่ายประหยัดเวลาแบบนี้ไม่ต้องไปเสียเงินทำร้านแพงๆกันเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาแบบอิง อิงขอแนะนำ Catherine อีซี่ แชมพูปิดผมขาว เพียงซองละ เจ็ดสิบเก้า บาท สามารถหาซื้อได้ง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านสะดวกซื้ออีกมากมาย เดี๋ยวอิงจะทิ้งช่องทางเอาไว้ให้เพื่อนๆนะคะ